สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคท่ามิหรำนะคะ วันนี้จะพามาดูความสดความพร้อมความสมบูรณ์ของวัวที่จะทำการชนในวันที่ 24 พฤษภานะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
มาจากสายวัวชนนะคะ ชื่ออะไรกันบ้างแนะนำตัวกันนิดนึงค่ะ
ผมอบโกแดงครับ
ผมตีครับ
ค่ะ มาจากใครโขนให้กันค่ะทั้งสองคน
ซ้ำสายโกแดงครับ
ค่ะสามสหายขาวแดงนะคะน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรอะคะ
วันโกแดง ครับ แดงรุ่งเพชรไอ้ตาแดงครับ
โคแดงรุ่งเพชรหรือว่าไอ้ตาแดงนะคะน้องเขาอายุกี่ปีล่ะคะนี่ตัวนี้
ครับ ออกปีว่าครับ
6 ปีกว่าๆนะคะเขาเป็นทายาทของตัวในผอสามไหมคะ
ครับ ดุกดัง
เด่นสุด
เด่นต้นครับ
โคดุกด่างแสนสนนะคะ ตัวนี้ชนมากี่ครั้งแล้วอะคะ
ซี่กลางเลยครับ
4 ไฟแล้วนะคะล่าสุดนี่ชนะที่ไหนคะ
ตามไปร่ำเป็นครับ
ถามีดำถัง4หัวเลย
ตามไปร่ำตามวัวสองวัวครับ
ถามีดำ3หัวนะคะ
ครับ
ค่ะ ใช้เวลานานไหมคะรอบที่ผ่านมานี้ที่เขาชนะ
ไม่นานครับ
ไม่นานก็ปิดจบปิดเกมได้เลยนะคะ
ครับ
วิชาทางชนของน้องเข้าประเภทไหนคะตัวนี้
ต่อกลางครับต่อนัก
ตัวนี้ถอค้างนักนะคะค่ะวัวทุกขูนี่กินยากินน้ำได้ดีไหมคะ
ครับ ปกติครับ
ปกติสมบูรณ์ดีนะคะไม่เหลือยาไม่ทำหนุ่ยนะคะเดินวัวกันวันกิโลได้ค่ะนี่
ครับ ครับ อกเจ็ดลูกครับ
ประมาณ 6-7 โลเริ่มเบาเริ่มพ่นลงบางยังค่ะช่วงนี้
ยังครับ
ยังเลยนะคะ รอบนี้พาน้องเข้ามาอยู่ของได้กี่วันแล้วอะคะ
อกว่าวันอกวัน
ทิปว่าอ๋อ
อกวัน
วัน
ประมาณ 6-7 วันนะคะ
อกเจ็ดวัน
ความเป็นอยู่โดยรวมของที่นี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็สะดวกดีครับ
สะดวกสบายดีนะคะรอบนี้พกความมั่นใจกันมากกี่เปอร์เซ็นต์ละคะ
ครับ ครับ 100% ครับ
เต็มร้อยกันเลยนะคะ
ครับ
และสภาพร่างกายของเจ้าตาแดงในสายตาของทั้งสองคนคิดว่าเขาสดเขาพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะตอนนี้
100% ครับ
เต็มร้อยพร้อมปะทะพร้อมหิ้วพร้อมแทงแล้วนะคะถ้าเรียชนพรุ่งนี้พร้อมชนไหมคะ
ครับ ครับ
พร้อมชนเลยมาเรียมาสกิดกันได้เลยนะคะขายนี้นะคะค่ะให้ฝากถึง
ครับ
FC หรือผู้ติดตามได้เลยค่ะ
ครับ มาจุ่มมาเชี่ยได้ครับ
ค่ะช่วยชมช่วยเชียร์นะคะเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยนะคะคู่นี้นะคะ
ครับ
ที่ท่านเห็นอยู่บนหน้าจอนี่คือแดงรุ่งเพชรหรือว่าไอ้ตาแดงนะคะพบกับหลังซัดจอมปราสาทหรือว่าไอ้ตาดำนะคะคู่นี้ทำการชนเป็นคู่เอกคู่ที่ 5 ของรายการที่สนามชนโคบ้านท่ามิหรำในวันที่ 24 พฤษภาคมนี้นะคะชิงเงินรางวัลกันที่ 620,000 บาทนะคะคู่นี้ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีมีชัยพาไปรับขายกันนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับ ครับ